แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งถามอะไรทั้งสิ้น
เฮ้ยในมุ้งป่ะเนี่ยหมอนแตกเนี่ยบานแตกเนี่ยหมุนเนี่ย
เอาล่ะ ก็ อี พี ที่ห้ามาอีกแล้ว
มุ้งค้าง
ไม่รู้จะมี อี พี ที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบหรือไม่ ไม่รู้ เออเหอะ
โอ้ยลูกใหญ่เลย
ส่วนเราตอนนี้เราจะอัปเดตว่ามันมีเจ้าตัวนี้เข้ามาแล้วนะ เราสุ่มมาได้นะทุกคนเป็นจิ้งจอกตัวนี้เลย
สดเนี่ย ตบดิเฮ้ย กินเข้าไป
เป็น จิ้งจอกตัวนี้นะ
ก็ยังเหลือสิบ
ก็ไม่ไม่ได้
กินเลยขนมปังอะไรน้องบุ้ง
แคสเกมอยู่ นั่นแหละนะเออ
ยังเสียง
ตอนแรกคิดว่าเรา
ยืนยาว
เราน่าจะถูกแม่บังคับให้นอนสักก่อน
ยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนไปเลย
แต่สุดท้ายก็
เช่นเดียวกับลีหญิง
ได้เข้ามาเล่นจริงๆแล้วทุกคนก็รอประมาณชั่วโมงกว่า
ที่ลงมาในช่วงต้นครึ่งหนึ่ง และเปลี่ยน
จริงๆอ่ะมีเพื่อนเรามารอด้วยนะ
หลิงเสีย
แต่เพื่อนเรามันหลุดไปแล้วไงไม่รู้ว่ามันตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว
ลงมาเล่นหลิงหญิงแล้วนั่งดูเพื่อน ยืนดูเพื่อนยาวเลย
คือพยายามจะเชิญมันกลับเข้ามาก็เพราะว่ามันไม่ออนแล้วนะทุกคน
กินชุดนี้เลย กิน ลูกเยอะ
แสดงว่ามันออกจากเกมไปแล้ว
ผมที่หาย
ออกจากเกมไปแล้วจริงๆ ออกจากเกม Roblox ไปแล้วจริงๆ
ยังมี
แสดงว่ามันน่าจะแบตหมดหรือไม่ก็หลุดอะไรเงี้ยค่ะ
บอลล้นมาเข้าทางดูครับ
อ้าวตกใจเจนเดล
แล้วมันที่แบบ
ดูครับ โดนบล็อกครับแล้วรับเนี่ยลดมา
<coughs> เรื่องธรรมดานะคะเจนเดลจะโผล่มาอย่างนี้แหละ
จีนโคตรสวย
กดเลยครับลูซ่า
อืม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 ใครที่อ่านภาษาอังกฤษเอาก็อ่านให้เราฟังนะว่า
มันก็ วิงเวียนเจอกันเวียน
ว่าเจนเดลพยายามสื่อสารกันว่าอะไรคือเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ขอตัวไปดูร้านค้าก่อนเด้อ
ให้
Frozen
โอ้โห
โอเคขอตัวขึ้นไปดูร้านค้าก่อนนะ โอเคร้านค้าก็ยังไม่มีอะไรนะบ้าง
อ่ะวิ่งนับ
ก็ธรรมดาทั่วไป
ไอ้เขียวนำสองยัง
Frozen นี่นะนี่นี่นะว่าเป็นอีเวนต์ของเจนเดลหรือเปล่า
เลย
แต่อีเวนต์ Frozen หาได้ง่ายมากเลยนะ ไม่น่าจะใช่นะน่าจะเป็น
รับได้แล้วเล่นบอลเองครับโอ้โห สุดท้ายครับเป็น
เอ้ย อะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้หรือว่าเขาให้ไปดูที่ร้านค้าเหรอ
จังหวะ รถแรงครับ ดูครับจ่ายมาแล้ว วิ่งตีเลยครับจังหวะนี้
รู้สึกว่าเราจะดูที่ร้านค้าอย่างเดียวไม่ได้แล้วล่ะ เจ อู้ ทุกคนเห็นอะไรได้ไหม
รับได้
Grandmaster Speaker ขายสามอันกูจริงจุง
เข้าทาง ตีอัดแบบล็อกออกนะครับ ลูซิโอ
Grandmaster Speaker ขายสามอันเลยนะ อู้ ของดีขายตั้งสองอันจริงจุง
แค่ลูซิโอ
เห็นไหมทุกคนเราบอกแล้ว ว่าเราห้ามดูที่ร้าน ไอ้นั่นอย่างเดียวเราต้องดูที่อย่างอื่นด้วยดูสิ
นมมากินยังนมอ่ะ ตื่นยัง
เรากินหมดแล้ว
ให้เล่นบอล
แล้วดูไข่สิ
ไม่นอนเลยค่ะ
ตีโอ ตีให้ลูกเดียว
ไข่
และมีเรื่อง
นั่นอุ๊
ที่นำ
อุ๊ยไข่เป็ดสี
ไปเลย จากในวงการด้วย
เฮ้ย
เป็น
ทุกคน
เกิด
แมวมันกลับมาขายแล้ว นี่ไข่แมว
ไม่
กลับมาขายแล้วนะทุกคน
จะไม่
ใจมาก
เ
นี่แมวส้ม
ก็บกลับมาได้
แมวส้มก็มากลับมาขายแล้วนะ
เดี๋ยวข้ามมาก่อน
ทุกคนไม่ต้องตามหาแล้วนะ
เอริเกส
นี่แมวส้ม แมว เอ่อ แมวสีเทาๆก็มาขายแล้วนะทุกคน รวมถึง เอ่อ ไข่อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ นั่นแหละ ก็กลับมาอีกแล้วเหมือนกันนะ เหมือนเจนเดียวก็จะเอากลับมา
คือครับวันนี้
โอ้ my god มาสามอันทุกคนจะบ้า มาซ้อนกันสามอัน คือปกติเคยเห็น เอ่อ ไอ้ ไอ้นี่มา ซ้อนกันแค่เท่าไหร่นะ แค่ประมาณน่าจะประมาณสองอันนะ แต่ไม่เคยเห็นประมาณสามอันมาก่อน น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในอีเวนต์ของ คุณเจนเดลนะคะ คุณเจนเดลคือราชาของโกอาการ์เด้นค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช้
ปลูก เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเมล็ดที่เราได้มาจากอีเวนต์นี้นะคะ ไปปลูกให้ทุกคนดูกันวันพรุ่งนี้เช้านะคะ
ช่องว่าง แต่ว่าสุดท้ายก็พลาดเอง
พรุ่งนี้เช้าเราจะไปให้ทุกคนดูกันนะ ว่าเราโอ้ยเราได้อะไรมามั่งนะคะ เจนเดลสวัสดีค่ะ เอโยเจนเดล
ที่ฝั่งยูจีเลย
เปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทำไมคุณไม่ใส่มงกุฎหมวกสีแดงของคุณเหมือนเดิมไหมคะ
เฉินหัวเย่เสิร์ฟ
เจนเดลคะ คุณเจนเดลเปลี่ยนรูปร่างแล้วนะคะ
เสิร์ฟมาคาราคินเตโร่รับลุยเอนริเกสให้เป็นของสาวใน
เจนเด ล เจนเดล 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 เจนเดล
โอ้ย อ่ะ
ราชาแห่งโกอาการ์เด้นนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หก เอ้ย อี พี ห้า อี พี สี่ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะ มัวแต่คุย เออ มัวแต่คุยอยู่ลืมเลยเมย ดูก่อนนะมีอะไรมั้ง เดี๋ยวเราไปดู ร้านเจ๊ติ๋มก่อน เจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋ม โอเค เจ๊ติ๋มน่าจะไม่มีอะไรละ เหมือนอีเวนต์ของ จี เอ็ม น่าจะไป มีแค่นี้เหรอ จี เอ็ม มีแค่นี้เองเหรอ อ๋อยังไม่หมดนะยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดทุกคน คลิปนี้เราก็จะอ่านเป็น แบบว่า
โอ้ยี่สิบแล้ว
รวมกันหมดเลยนะเป็นชั่วโมงเลยนะ
แต้มค้าง
ถ้าใครขี้เกียจดูก็ไม่ต้องดูก็ได้นะทุกคน ขี้เกียจดูมันเสียเวลานะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าทุกคนอยากดูคลิปอื่นก็เชิญเลยนะคะ เราไม่ขัดขวางเพราะว่ามันคือ มันคือสมองของทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้เนาะ เอาล่ะ คือตอนนี้ตื่นเต้นกับผลใหม่มาก อยากจะไปปลูกแล้ว แต่ว่าปลูกตอนนี้ไม่ได้ เอาไว้พรุ่งนี้ละกันเนาะ
เซตแรกกัน โดนนำไปเลย เม็กซิโก
ยังไม่จบนะคะ อีเวนต์ เพราะถ้าคุณยันเดียวยังมีความพูดอย่างนี้อยู่ คือยังไม่จบสำหรับอีเวนต์ของเขานะคะ ใครอ่าน ใครเป็นคนอังกฤษช่วยบอกเราหน่อยว่า เอ่อ มันอ่านว่าอะไรมั่ง เพราะว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เอ่อ คนไทยอะเนาะ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
เรารักประเทศไทย
อะไรเนี่ย
รำมัมมัมมัม Welcome to Thailand เอ๊ะ อะไรล่ะคะคุณเจนเดล ดูของมาเงียบๆแบบนี้ มีอะไรอีกหรือเปล่า โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ เอ๊ะ
รับไม่ดีนะ
ดิสโก้
It's raining tacos from out of the sky. Tacos.
โอเค
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
เอาไว้คลิปหน้า